อภิมหาเรือยอชต์ของเล่นมหาเศรษฐีของใครจะใหญ่กว่าใคร แลร์รี่ เอลิสัน ประธานบริษัท ออราเคิล สะสมอภิมหาเรือยอชต์มาแล้วมากมาย เรือซุปเปอร์ยอชต์ไรซิงซันของเขามีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตร ประกอบไปด้วยห้องหับบนเรือ แปดสิบสอง ห้อง มีโรงหนัง ห้องเก็บไวน์ สนามบาสเกตบอล แลร์รี่ เพจ และเซอร์เกย์ บริน มหาเศรษฐีอันดับที่ แปด และ เก้า ของโลก ก็ชื่นชอบการล่องเรือยอชต์ในวันพักผ่อน แลร์รี่ เพจ เป็นเจ้าของเรือยอชต์ชื่อเซนเซส มูลค่า สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ ขนาด ห้าสิบเก้า เมตร ภายในเรือเซนเซส มีบีชคลับส่วนตัว พร้อมจากุซซี่ เตียงอาบแดด มีห้องรับประทานอาหารแบบอินดอร์และเอาท์ดอร์ รวมทั้งลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ขณะที่เรือดราก้อนฟลายของเซอร์เกย์ บรินนั้น ใหญ่กว่าของแลร์รี่ที่ขนาด เจ็ดสิบสาม เมตร ซึ่งเขาได้มาในปีเดียวกัน ราคา แปดสิบ ล้านดอลลาร์ ดราก้อนฟลายได้ชื่อว่าเป็นอภิมหาเรือยอชต์ที่แล่นได้เร็วที่สุดในโลกขณะนั้น ภายในมีลานเต้นรำ โรงภาพยนตร์กลางแจ้ง นิคลาส เซนสตรอม ผู้ร่วมก่อตั้ง สกายป์ นิคลาส เซนสตรอม มี passion ในการแข่งเรือ นอกจากสะสมเรือยอชต์หลายลำ ชื่อแรน หนึ่งถึงเจ็ด แล้ว เขายังตั้งทีมแรนขึ้นมาเพื่อเข้าร่วมในการแข่งขันเรือยอชต์ทัวร์นาเมนต์ต่างๆอีกด้วย เจฟฟ์ เบซอส เจ้าพ่ออเมซอน เปรยๆเรื่องอยากได้อภิมหาเรือยอชต์ในปี สองพันสิบเก้า หลังจากที่มีคนเห็นเขาบนเรือของเดวิดเกฟเฟน โดยเจฟได้เอ่ยถึงเรือขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร ที่เขาสั่งให้ต่อขึ้น โดยเฉพาะในหนังสือเล่มล่าสุดของเขา ซึ่งตอนนี้ยังต่อไม่เสร็จจึงยังไม่มีชื่อ ที่แน่ๆ มันมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย แบร์รี่ ดีเลอร์ และไดแอน ฟอน ฟูร์สเตนเบิร์ก เป็นเจ้าของ อี โอ เอส เรือยอชต์ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ด เมตร สนนราคา เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ร่วมกับภรรยาดีไซเนอร์ดัง อี โอ เอส ประกอบด้วย หก ห้องนอน เป็นยอชต์ที่สามีภรรยามหาเศรษฐีอาศัยเลี้ยงดูปูเสือเพื่อนสนิทคนดังๆ มาแล้วมากมาย จิม คลาร์ก ถ้าพูดถึงเรื่องอภิมหาเรือยอชต์ คนที่จริงจังมากคนหนึ่งต้องมีชื่อจิม คลาร์ก มหาเศรษฐีผู้ร่วมก่อตั้ง เนสเคป แม้ในปี สองพันสิบสอง เขาจะพยายามนำออกมาขายทิ้งไปบ้าง ซึ่งก็ได้เงินไปกว่า หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์ เรือหนุมาน ขนาด สี่สิบเอ็ด เมตร และอาทินาขนาด เก้าสิบห้า เมตร ตอนนี้จิมยังเก็บเรือยอชต์ไว้กับตัวอีกหลายลำ ชาลส์ ซิมอนยี อดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ Microsoft อย่างชาลส์ ซิมอนยี บอกว่าอภิมหายอชต์ของเขาต้องดีและใหญ่พอที่จะใช้ชีวิตอยู่ในนั้นแบบไม่ต้องย้ายออกไปไหนเลย แล้วเขาก็ได้สกัดที่หมายถึงทรัพย์สมบัติในภาษาเดนิช เป็นเรือขนาด เจ็ดสิบเอ็ด เมตรสีเทา เข้ากับสีของเฮลิคอปเตอร์ และรถมอเตอร์ไซค์ของชาวเป๊ะๆ ริชาร์ด แบรนสัน มหาเศรษฐีชาวอังกฤษเคยมีเรือยอชต์ชื่อเนเกอร์เบล ขนาด สามสิบสอง เมตร ในปี สองพันเก้า ซึ่งเขานิยมใช้ล่องไปพักผ่อนที่เกาะส่วนตัว เนเกอร์ไอซ์แลนด์ ในแคริบเบียน โดยได้ขายออกไปในปี สองพันสิบแปด